This or That with
This or That with มาครับ
โอมครับสงกรานต์นี้จะเลือกอะไร
สงกรานต์นี้เลือกอะไร
นอนอยู่บ้านหรือว่าออกไปเล่นน้ำ
นอนอยู่บ้านครับ
นอนอยู่บ้าน
อุ้ย
อ่า
เรื่องเหมือนกันด้วย เล่นกับเพื่อนหรือว่าเล่นน้ำกับคนรู้ใจ
เล่นกับเพื่อน
เล่นน้ำ กับคนรู้ใจครับ
อ่า
เอ้ย
คนรู้ใจนี่คนข้างๆไหมคะ
เออ
สาววายหยุดก่อน
<laughs> งั้นคนรู้ใจของเราคือพ่อก็ได้พี่น้องก็ได้เพราะถ้าเราอยู่บ้านเราก็น่าจะเล่นกับพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยเอามาฉีดเล่นกันเอง
อ่า
ยาดมหรือว่าครีมกันแดด
ยาดมครับ
ครีมกันแดด
เพราะผมเล่นอยู่บ้านเนี่ยผมก็ไม่เจอแดดอยู่แล้วไง
อยู่บ้านก็ต้องทา
อยู่บ้านทาทำไม
มันมี ยู วี ที่ยูที่ยูมองไม่เห็นอีก
อ๋อเหรอ
เออ
เออ ใช่
ปะแป้งหรือว่าสาดน้ำ
สาดน้ำครับก็ผมรู้สึกว่าสงกรานต์น่ะ
สาดน้ำ น้ำมันพอแล้วนะ
เออน้ำมันดูมันน้ำมันดูเป็นแบบ signature ของสงกรานต์อ่ะเออ
ใช่ แล้วแป้งมันดูแบบเหนียวเหนียวดูแบบมันเลอะ
เออถ้าเราโดนปะเราก็อาจจะยังไม่ไม่ชอบเพราะมันเลอะไง
ใช่
เออถ้าเขาโดนปะก็อาจจะไม่ชอบก็ได้สาดน้ำเดี๋ยวเปียกก็ผมว่าสงกรานต์เปียกรู้สึกว่า
เออ เดี๋ยวเข้าตาอีก
feel อ่ะ
คนอุตส่าห์แต่งหน้ามาไปป้ายนี่ไหนเขา
เออ
ปืนฉีดน้ำหรือว่าขันค่ะ
ขัน
ขัน
<laughs>
ใจตรงกันมากทำไมถึง
เอาเอาสะใจ
เออเอาสะใจ
เพราะว่าฉีดน้ำมันแบบ
เอาดูแบบ
เฮ้ยมันเจ็บแต่ฉีดน้ำมันเจ็บกว่านะผมว่ามัน
มันจะมีปืนที่มันสูบยาวๆนะยิงโคตรแรง
มันเออ ผมว่าสาด สาดนี่แหละแบบ
เปียกแน่นอน
เออเปียกทีเดียวแน่นอนแล้วก็รู้สึกว่า
สะใจ
ดูแบบคลาสสิกดีเอองานสาดด้วยขันดูคลาสสิกดี
อืม ดูโอสคูลเนาะ
อืมอืม
ไข่เจียวหรือว่าลูกชิ้นปิ้ง
ไข่เจียว
ไข่เจียว ใช่เพราะว่านึกถึงตอนแบบตอนไปตอนเด็กๆอ่ะเด็กๆเออเล่นสงกรานต์บ่อยใช่ไหมรู้สึกว่าข้าวไข่เจียวเป็นอะไรที่อร่อยที่สุดคือวันสงกรานต์ข้าวไข่เจียว
เหรอ แค่รู้สึกว่ามันจะอิ่มดี
อืม ไม่มันหิวอ่ะเล่นน้ำมาแล้วข้าวไข่เจียวมันอร่อยอ่ะ
ใช่ เขารู้สึกเหมือนแบบ ถ้าโดนอะไรเปียกๆร้อนๆอย่างเงี้ยผมก็ต้องการข้าว
เออเออเออ
เออลูกชิ้นมันอาจจะไม่พอไง
แล้วยังไม่พอ
รองเท้าแตะหรือรองเท้าผ้าใบ
รองเท้าแตะ
รองเท้าแตะ
มีคนใส่ผ้าใบไปเล่นด้วยเหรอ
แต่ว่ารองเท้าแตะเนี่ยมันมีปรากฏการณ์นะ
อ๋อที่มันวืดเข้าไปใช่ไหมครับ
อ๋อกินเท้าเหรอ <laughs> ใส่หูหนีบไงใส่หูหนีบเอาใส่หูหนีบอยู่แล้วผมอะ
อืม
แล้วแต่ผ้าใบมันดูจะแบบถอดมาแล้วเท้าจะเปื่อยอะเออกลัว
ดูเปียกอ่ะดูฮ่องกงฟู้ดแน่นอนอาทิตย์หน้าเท้าเท้าเปื่อย
เออดู เออไม่ไหวอะ
โรงพยาบาลใกล้ฉันอย่างนั้นอ่ะ
เออ
เออสงกรานต์เนี้ยจะเต้นมันๆหรือว่าจะเดินหล่อ
เต้นมันมัน
เต้นมันมัน
ๆเท่านั้น
ใช่ถ้าออกไปเที่ยวทั้งทีแล้วว่าสงกรานต์มันเป็น festival ที่แบบเฮ้ยมันดูเป็นงานสนุกอะไม่ไปเดินเท่มันไม่ใช่
เออไปเดินเห็นคนเดินที่มันน่าหยิกนะรู้ป่ะ
มันน่าสาดมากเลยอะ
เออมันไม่ได้มันไม่ได้อุ๊ยหล่อแต่มันดูแบบ
คือถ้าแว่นดำมาเนี่ยจะสาดให้แว่นหลุดเลยแบบอืม
มาทำอะไรอ่ะอย่างนั้นอ่ะ เออ เออ
เอาแล้วถ้าเต้นมันๆขอแบบ step
นั่นไงว่าแล้ว
อ่า
ปะแป้งปะแป้งปะแป้ง
ไปไปไปเออ
เอาวันนี้
ไม่แผ่ว
อี ดี เอ็ม กับหมอลำซิ่ง
หมอลำอยู่แล้วครับ
อี ดี เอ็ม ครับ
เอ้ยก็ติดแกมนะเนี่ย
ไม่ติดแกมยูพี่รู้ไหมว่าที่บ้านผมพี่ชายผมอะชอบ อี ดี เอ็ม ที่บ้านผมมีเครื่องแบบเครื่องดีเจด้วยนะ
รู้แต่สงกรานต์ไงสงกรานต์มันต้องหมอลำสงกรานต์ไม่ไปเต้น อี ดี เอ็ม หรอก อี ดี เอ็ม มันเต้นวันอื่นไปปีมงปีใหม่นู้นไปเต้น
เหรอ เหรอ
อี ดี เอ็ม
โอเคเปลี่ยนคำตอบครับหมอลำ
เออไปเต้นหมอลำ
เออ
ไม่เราตามใจเขาเหรอ
เออ
ฮะ สาววายอีกแล้วนะ
สาว สาววายหยุดสาววายหยุด
สาววายหยุดหยุดนะจับดัดฟันเลย
โหฮิโหฮิโหโหฮิวกับเฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้เฮ้เฮ้ วันสงกรานต์นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนะครับกลับบ้านมาอยู่กับญาติผู้ใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยมีซีรีส์แนะนำให้ดูนะครับเป็นซีรีส์ของเราสองคนเองนะครับ
ครับ
ชื่อว่า Sweet Tooth Good Dentist นะครับแฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำนะครับ
ทุกวันศุกร์นะครับเวลา สองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับและรับชมออนไลน์เวลา สามทุ่มครึ่งนะครับทาง iQIYI App และเว็บไซต์ ไอ คิว ดอท คอม เท่านั้นครับ
ครับผม